ถ้าหากใครนะคะพยายามที่จะรีแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะ แต่คิดว่าการรีแบรนด์คือการเปลี่ยน packaging นะคะ หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์เพียงเท่านั้นค่ะ ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ เพราะว่าคุณกำลังอาจจะคิดผิดนะคะ มีกรณีศึกษากรณีหนึ่งค่ะในออสเตรเลีย ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาไปดูว่าแบรนด์ค่ะจะรุ่งหรือร่วงจากการรีแบรนด์นะคะ นอกจากนี้ค่ะโซเชียลนะคะ listening จะเข้ามาช่วยแบรนด์ของคุณได้อย่างไรค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ที่ใหญ่มากนะคะ แบรนด์เล็กๆค่ะ หรือว่า SME ก็สามารถใช้ social listening หรือว่า data driven ได้นะคะ กับบริษัทของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ Case Study ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับกรณีศึกษาทางธุรกิจ เพื่อนำไปปรับใช้กับธุรกิจของทุกคน และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เรื่องราวในวันนี้ค่ะ ถ้าหากใครนะคะพยายามที่จะรีแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะ แต่คิดว่าการรีแบรนด์คือการเปลี่ยนแพคเกจจิ้งนะคะ หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์เพียงเท่านั้นค่ะ ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ เพราะว่าคุณกำลังอาจจะคิดผิดนะคะ มีกรณีศึกษากรณีหนึ่งค่ะในออสเตรเลีย ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาไปดูว่าแบรนด์ค่ะจะรุ่งหรือร่วงจากการรีแบรนด์นะคะ นอกจากนี้ค่ะโซเชียลนะคะ listening จะเข้ามาช่วยแบรนด์ของคุณได้อย่างไรค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ที่ใหญ่มากนะคะ แบรนด์เล็กๆค่ะ หรือว่า SME ก็สามารถใช้ social listening หรือว่า data driven ได้นะคะ กับบริษัทของคุณค่ะ ถ้าสนใจเนื้อหานะคะ อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กลับมาที่เนื้อหาของเราในวันนี้ค่ะ แบรนด์ที่เราเอามาเล่าให้ฟังคือแบรนด์ของ Vegemite ค่ะ ซึ่งตัว Vegemite เนี่ยนะคะก็คือแยมค่ะรสเค็มที่โด่งดังมากๆเลยในออสเตรเลียนะคะ แทบไม่มีชาวออสเตรเลียคนไหนที่ไม่เคยกิน Vegemite เลยค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะถามว่าทำไมเขาต้องรีแบรนด์นะคะ ในเมื่อขายดีขนาดนี้แล้ว เรื่องราวทั้งหมดค่ะเกิดขึ้นในปี 2009 ค่ะ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยนะคะ ยอดขายของตัว Vegemite ค่ะตกลง ไม่ว่าคุณจะมีสินค้าที่ดีขนาดไหน และผู้บริโภคจะรักแบรนด์คุณแค่ไหนค่ะ สุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณก็ไม่สามารถไปต่อได้ค่ะ ทุกธุรกิจนะคะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น ซึ่งเช่นเดียวกับแบรนด์ Vegemite ค่ะ ซึ่งตัว Vegemite เนี่ยนะคะ มีส่วนแบ่งการตลาดเดิมนะคะ ทั้งประเทศออสเตรเลียอยู่ที่ 80% แต่ในปี 2009 นะคะ ยอดขายได้ตกลงค่ะ เหลือเพียงแค่ 72% เท่านั้น จึงทำให้ Vegemite ค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และสิ่งที่เขาทำก็คือการรีแบรนด์ ซึ่งสิ่งที่เขาเรียกว่าการรีแบรนด์นี้เป็นการเพียงแค่เปลี่ยน packaging เพียงเท่านั้น ซึ่งถ้าเราพูดถึงการรีแบรนด์ การเปลี่ยน packaging เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าการรีแบรนด์ในความเป็นจริงแล้ว ยังมีปัจจัยหลายอย่างอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น การทำการตลาด การ communication กับลูกค้า ซึ่งส่วนนี้แหละค่ะจะทำให้แบรนด์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่เติบโตแล้วก็ยั่งยืนค่ะ แต่ Vegemite ค่ะไม่ได้ทำเช่นนั้นค่ะ Vegemite ทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพียงแค่ packaging เท่านั้น เหมือนคนค่ะที่เพียงแค่เปลี่ยนเสื้อแต่ไม่ได้เปลี่ยนนิสัยหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนคำพูดอะไรทั้งสิ้น โดย packaging ที่เปลี่ยนไปนะคะ ใช้ชื่อใหม่บน packaging ด้วยค่ะ ชื่อว่า iSnack จาก Vegemite นะคะทำให้ตอนนี้ค่ะ ถือว่ารูปลักษณ์ทั้งสองแบบนะคะ ของผลิตภัณฑ์เดิมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงไปจนบางครั้งนะคะ ผู้ที่ชื่นชอบแบรนด์นี้นะคะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่านี่คือแบรนด์เดียวกัน ซึ่งการรีแบรนด์ในครั้งนี้เพื่อตอบโจทย์ยอดขายที่ลดลงเกิดมาจากหลากหลายสาเหตุค่ะ โดยสาเหตุแรกค่ะ ผู้บริโภคที่ชื่นชอบแบรนด์นี้ เริ่มรู้สึกว่าผู้คนนะคะไม่จำเป็นต้องซื้อแบรนด์นี้ทุกอาทิตย์ค่ะ เนื่องจากโดยส่วนผสมนะคะ เป็นตัวที่มี nutrition เยอะหรือว่ามีแร่ธาตุมีสารอาหารเยอะก็จริง แต่ว่าส่วนผสมเนี่ยบูดเสียง่ายค่ะ เมื่อเปิดใช้แล้วก็จะไม่สามารถมีอายุการใช้งานหรือว่ารับประทานได้นานนะคะทำให้ผู้คนค่ะไม่รู้สึกว่าต้องซื้อเป็นประจำซื้อเฉพาะเวลาที่อยากกินเท่านั้นค่ะ และเหตุผลที่2นะคะ รูปแบบของครอบครัวค่ะ เปลี่ยนไป และรูปแบบของการทานอาหารเช้าก็เปลี่ยนไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะเมื่อครอบครัวนะคะมีขนาดเล็กลง แล้วก็เวลาค่ะที่เร่งรีบมากขึ้นทำให้อาหารเช้าค่ะ ถูกแปลเปลี่ยนเป็นการ grab and go หรือว่าเป็นอาหารเช้าที่ทานง่าย เหมาะสำหรับการเดินทางมากขึ้นค่ะ และเหตุผลที่ 3 นะคะ เนื่องจากออสเตรเลียในช่วงเวลานั้นค่ะ มีผู้อพยพเข้ามาจำนวนมากนะคะ และผู้คนเหล่านี้ค่ะ เป็นผู้คนที่ไม่ใช่คนพื้นเมือง จึงไม่มีความผูกพันนะคะ หรือว่าไม่มีความคุ้นชินกับตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ ตัว Vegemite เองค่ะ ไม่ได้มีการขยายกลุ่มเป้าหมายแต่อย่างใด ยังโฟกัสไปอยู่ที่กลุ่มครอบครัวนะคะ เด็กหรือว่าผู้ที่ชื่นชอบทานอาหารเช้าค่ะ และแน่นอนค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้สร้างผลดีให้กับแบรนด์เลยค่ะ เนื่องจากไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าสื่อออฟไลน์ค่ะ เกิดการโต้เถียงกันนะคะของแบรนด์ Vegemite ค่ะ เนื่องจากหลายๆคนนะคะไม่พอใจที่เปลี่ยนชื่อจาก Vegemite นะคะมาเป็น iSnack 2.0 แล้วบางส่วนค่ะก็ไม่พอใจที่ตัว packaging นะคะถูกเปลี่ยนไปโดยที่พวกเขานะคะเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็จำหน้าตามันไม่ได้ด้วยซ้ำนอกจากนี้อีกแล้วเนี่ยนะคะ หลายๆคนค่ะทำให้รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกในครั้งนี้จะมีการปรับเปลี่ยนสูตรหรือไม่ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะยอดขายก็ยิ่งตกลงไปอีกค่ะ และแน่นอนเลยนะคะว่าทางแบรนด์ค่ะคงอยู่เฉยไม่ได้ เนื่องจากยอดขายที่ยิ่งตกลงอยู่แล้วก็ตกลงไปอีก และผู้บริโภคนะคะยังมีข้อคิดเห็นที่เป็นแง่ลบเกี่ยวกับแบรนด์มากขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะตัว Vegemite เองก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ เลยมีการทำงานร่วมกับบริษัท IBM นะคะ หรือเป็นบริษัทเทคระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ ได้ทำการ Social Listening ค่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงบริษัทของตัวเองนะคะ เป็นบริษัท Data Driven นั่นเอง ซึ่งส่วนนี้แหละค่ะที่เป็นส่วนสำคัญของการ build brand Vegemite ขึ้นมานะคะ บัมขออธิบายให้เห็นภาพสั้นๆนะคะ การที่บริษัทหนึ่งจะเรียกตัวเองว่าเป็น data driven ได้ หรือว่าจะนำ data driven นะคะมาใช้กับบริษัทได้เนี่ย มีส่วนประกอบอะไรบ้าง จริงๆ แล้วมันก็คือการนำ Data หรือว่าการนำสถิติ การนำตัวเลขนะคะ หรือว่าแม้แต่กระทั่งหลักฐานต่างๆนะคะ มาสนับสนุนการกระทำต่างๆ ในบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำการตลาดนะคะ การโปรโมท การเปลี่ยนแพคเกจจิ้ง การดีไซน์อะไรต่างๆ นี้นะคะ ก็จะไปอ้างอิงกับตัวเลขหรือว่าตัวสถิติที่เราได้รับมานะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ การทำ social listening หรือว่า data driven นะคะ จะเป็นการกวาดความเห็นต่างๆ ของผู้บริโภคมานะคะ เพื่อมา analyze หรือว่าวิเคราะห์ค่ะ ให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น เมื่อแบรนด์นะคะเข้าใจผู้บริโภคมากขึ้น ก็จะทำให้แบรนด์ค่ะ มียอดขายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เติบโตมากขึ้นค่ะ และเมื่อ Vegemite นะคะทำงานร่วมกับ IBM ในโปรเจกต์ Social Listening นี้ ก็ได้ค้นพบความต้องการของผู้บริโภคค่ะ ข้อหนึ่งเลยก็คือตัวผู้บริโภคนะคะ ต้องการที่จะมี connection ค่ะ หรือว่ามีความสัมพันธ์กับแบรนด์ให้มากขึ้นนะคะ และอย่างที่ 2 ค่ะ เมื่อนึกถึงแบรนด์ Vegemite นะคะ ผู้บริโภคจะนึกถึงออสเตรเลีย Toast แล้วก็ Breakfast ค่ะ ซึ่ง 3 คำนี้นะคะ เป็น 3 คำที่จำกัดความหมายของ Vegemite เอาไว้ค่ะทำให้ภาพลักษณ์และกลุ่มเป้าหมายของ Vegemite นะคะ แคบลง ซึ่งจะเชื่อมโยงกับการค้นพบข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือผู้บริโภคของ Vegemite เอง ต้องการที่จะ personalize การทาน Vegemite ไม่ว่าจะเอาไปปรุงหรือว่าเสริมเติมแต่งกับอาหารประเภทต่างๆ ไม่จำเป็นต้องอยู่บนเพียงแค่ขนมปังเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเกี่ยวโยงมาถึงข้อมูลชุดต่อมานะคะ ที่บอกว่าตัว Vegemite เองค่ะ ไม่ได้เหมาะสมเพียงแค่ทานกับขนมปังเท่านั้น ผู้บริโภคนะคะยังชอบทาน Vegemite กับอาหารประเภทอื่นๆด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโด เนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าทานคู่กับอาหารประเภทอื่นๆ และที่สำคัญนะคะ ผู้บริโภคจำนวนมากค่ะ ชอบทานตัว Vegemite นะคะควบคู่กับฟิลาเดลเฟียชีสค่ะ และข้อมูลชุดสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ตัวผู้บริโภคของ Vegemite เองนะคะ มีความชื่นชอบในการทาน Vegemite ที่แตกต่างกันออกไปถึง 32 แบบที่เป็นที่นิยมกันเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อทางแบรนด์ Vegemite นะคะ ได้ข้อมูลสำคัญของผู้บริโภคตัวยงของเขามาแล้วนะคะ ก็ได้ทำแคมเปญขึ้นมา 2 แคมเปญด้วยกันค่ะ ซึ่งแคมเปญแรกนะคะก็คือแคมเปญ How do you like your Vegemite นะคะ หรือว่าคุณชอบ Vegemite ในแบบไหนค่ะในแบบของคุณนะคะ ซึ่งแคมเปญตัวนี้นะคะจะออกในหลายสื่อมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์นะคะ หรือว่าสื่อออฟไลน์ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นแคมเปญที่ให้เพื่อนๆนะคะ ที่ชื่นชอบทาน Vegemite ค่ะ ออกมาบอกนะคะว่าชอบทาน Vegemite แบบไหนชอบทานคู่กับอะไร หรือแม้แต่นะคะ อยากเอาไปทำเมนูอะไรเพิ่มเติมนอกจากการทาเพียงแค่ขนมปังเท่านั้นค่ะ และแคมเปญนี้นะคะก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเลยค่ะ มีมากกว่า 300,000 ข้อความนะคะที่ตอบรับกลับมาค่ะ ซึ่งทำให้ตัว Vegemite นะคะ มีฐานข้อมูลของ Insight ผู้บริโภคมากขึ้นเยอะเลยค่ะ และกลยุทธ์ที่ 2 ค่ะ ก็คือการที่ตัว Vegemite ค่ะ ออกนอกกรอบคำจำกัดความของตัวเองนะคะ จากเดิมที่เป็นคำจำกัดความของอาหารเช้านะคะออสเตรเลีย หรือแม้แต่ขนมปังนะคะ ออกนอกกรอบมาเปลี่ยนจากคำว่า Breakfast นะคะที่ทานเฉพาะตอนเช้าหรือเป็นอาหารเช้าเพียงเท่านั้น ย้ายให้คำจำกัดความของตัวเองนะคะ กลายมาเป็นคำว่า snacks ค่ะ หรือว่าของว่างที่ทานได้ระหว่างวันนะคะ เพราะเขาเชื่อนะคะว่า snack can happen anytime หรือว่าการทานของว่างนะคะ สามารถเกิดได้ทุกเวลาค่ะ ซึ่งกลยุทธ์นี้นะคะสามารถเพิ่มยอดขายได้อย่างมากเลยค่ะ ให้กับตัว Vegemite ค่ะ ซึ่งตัว Vegemite เองนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนทัศนคติของผู้บริโภค ที่มอง Vegemite เป็นเพียงแค่ breakfast มาเป็น snack เพียงแค่การ communication หรือว่าการตลาดเพียงเท่านั้น แต่เขายังได้ออกผลิตภัณฑ์ค่ะ Dippable Product ออกมานะคะ หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้จิ้มได้นะคะ เปรียบเสมือนน้ำจิ้มนะคะ แบบว่าจิ้มน้ำจุ่มก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนนี้ค่ะทำให้มีผลตอบรับของผู้บริโภคที่ดีมากๆเลย เนื่องจากการที่พก Vegemite นะคะ ไปทานคู่กับขนมระหว่างวันได้ หรือว่าจุ่มได้จิ้มได้กับอะไรก็ตามนะคะทำให้ผู้บริโภครู้สึก happy ค่ะ แล้วก็มี way การทานของตัวเองมากขึ้นนะคะ และ 2 กลยุทธ์นี้ค่ะ ถือว่าเป็น 2 กลยุทธ์ที่ได้รับการตอบรับดีมากๆ แล้วก็ฟื้นฟูบริษัทขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ Vegemite ค่ะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากขึ้นด้วยค่ะ และหลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะ เราจะมาสรุปข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้กันนะคะ อย่างแรกค่ะก็คือไม่มีองค์กรใดนะคะ ที่อยู่ได้โดยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ทุกๆ องค์กรทุกๆ บริษัท ทุก ๆ ผลิตภัณฑ์นะคะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงมากหรือเปลี่ยนแปลงน้อย เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะจะสามารถรู้ได้อย่างไรว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะ ก็ต้องมาฟังข้อที่ 2 เลยค่ะ ข้อคิดข้อที่ 2 นะคะ คือการฟังเสียงของผู้บริโภคค่ะ การฟังเสียงของผู้บริโภคอย่างเช่นตัว Vegemite ทำนะคะ คือการทำ social listening ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะทำให้ได้รับการตอบรับนะคะของผู้บริโภคที่มากขึ้น และเปลี่ยนแปลงแบรนด์ของตัวเองนะคะ ไปในทิศทางที่ผู้บริโภคชื่นชอบ ก็จะนำมาสู่ยอดขายที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ข้อคิดข้อที่ 3 นะคะสำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการ test หรือว่าการลองตลาดก่อนนะคะ การที่ Vegemite ค่ะ เปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่ได้ลองตลาดก่อนนะคะทำการ rebrand แล้วก็เปลี่ยน packaging ของตัวเองทันทีเลย โดยที่ไม่สนว่าความคิดของผู้บริโภคจะเป็นอย่างไรนะคะทำให้เกิดการผิดพลาดนะคะ ผู้บริโภคนั้นไม่ชอบ packaging ใหม่นะคะทำให้ส่วนนี้ค่ะเราสามารถเรียนรู้ได้โดยการลองตลาดก่อนค่ะ ลองทำแบบสอบถามออกมาก่อนก็ได้ หรือว่าทยอยเก็บข้อมูลผู้บริโภคนะคะ ว่าผู้บริโภคของเราชอบแบบไหนชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไรนะคะ ข้อคิดข้อที่ 4 ค่ะ คือหัวใจสำคัญของการรีแบรนด์เลยนะคะ จริงๆแล้วค่ะ แบรนด์ส่วนมากที่ดีอยู่แล้วนะคะ การรีแบรนด์ครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ควรที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปจนหมดนะคะ โดยเฉพาะตัว packaging ค่ะ ไม่ควรที่จะเปลี่ยนสีไปเลย ไม่ควรที่จะเปลี่ยนโลโก้ไปเลย ไม่ควรที่จะเปลี่ยนชื่อไปเลยนะคะ นั่นก็เนื่องมาจากว่าการเปลี่ยนทั้งหมดในครั้งเดียวค่ะทำให้ผู้บริโภคเกิดความเอ๊ะนะคะว่าเอ๊ะนี่ใช่แบรนด์ที่เราเคยกินหรือเปล่าเอ๊ะนอกจากตัวแพ็กเกจมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะคะทุกๆอย่างค่ะต้องค่อยๆเปลี่ยนนะคะโดยคงของเดิมไว้ค่ะแล้วจะรู้ได้ไงนะคะว่าควรเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะก็ต้องย้อนกลับไปดูข้อ3ค่ะ เราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าผู้บริโภคค่ะชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรส่วนนี้ค่ะการเปลี่ยนแปลงของเรานะคะจะได้ไม่เกิดการเอ๊ะของผู้บริโภคค่ะและข้อคิดข้อสุดท้ายนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือหลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือว่า rebrand ไปแล้วนะคะ ผลตอบรับไม่ดีอย่างที่คิดโซเชียลมีเดียเกิดการโจมตีอย่างมากนะคะอย่างแรกค่ะเราต้องตั้งสติก่อนนะคะจริงๆแล้วค่ะการที่เราทำไม่ถูกนะคะไม่ถูกใจผู้บริโภคแล้วยอดขายตกบางครั้งนะคะเราก็คิดว่าควรจะรีบเปลี่ยนกลับมาเป็นแบบเดิมเลยเพราะแบบเดิมมันยังดีอยู่แต่จริงๆแล้วค่ะแบรนด์เรานะคะสามารถมีจังหวะทดได้นิดนึงค่ะหนึ่งเลยก็ต้องดูก่อนว่าเสียงตอบรับที่มาจากทางโซเชียลนะคะหรือว่าสื่อออนไลน์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสื่อออฟไลน์เองนะคะอันนั้นนะคะเป็น noise หรือว่าเป็น voice นะคะ noise ก็คือเป็นเพียงแค่เสียงส่วนเล็กๆเองที่เข้ามาโจมตีเราหรือเปล่าหรือว่าเป็น voice เป็นเสียงจากใจผู้บริโภคจริงๆที่ชื่นชอบแบรนด์แล้วก็เป็นผู้บริโภคตัวยงของเราจริงๆหรือเปล่านะคะ ถ้าค้นพบว่าเป็น noise ก็ช่างมันไปเถอะค่ะแต่ว่าถ้าเป็น voice นะคะเราควรฟังเสียงของผู้บริโภคของเราค่ะ ซึ่งจังหวะทดนี้นะคะจะช่วยให้แบรนด์ของเราค่ะไม่สูญเสียต้นทุนลงไปมากกว่าที่จำเป็นนะคะเนื่องจากการรีแบรนด์ครั้งหนึ่งค่ะเราก็เข้าใจกันดีว่าต้องมีการลงทุนไปอย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแพคเกจจิ้งเองการเปลี่ยนวิธีการสื่อสารการทำ ad ใหม่นะคะส่วนนี้ค่ะล้วนแล้วแต่เป็นต้นทุนถ้าค้นพบว่ามันเป็น noise เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียต้นทุนไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะเปลี่ยนกันเป็นแบบเดิมในส่วนที่ไม่ใช่ผู้บริโภคของเราจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นส่วนของเสียงที่เป็นผู้บริโภคของเราจริงๆอันนี้ถือว่าคุ้มค่าค่ะและทั้งหมดนี้นะคะคือความรู้ดีๆที่ Case Study ของ realsmart Academy เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะคะอย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะที่ให้ความรู้สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ช่อง realsmart Academy เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแบมต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ